วันนี้ผมพามาที่จุดชมวิวเขาน้อยอำเภอเมืองสงขลา ด้านหน้าที่เห็นตรงนู้นก็คือ ทะเลสงขลานะครับแล้วก็จะเห็นเกาะตรงนั้นน่าจะเป็น ไม่แน่ใจเป็นเกาะมุเกาะนูหรือว่าเกาะแมวครับ ก็เส้นตรงนี้ก็จะเป็นเส้นเลียบชายเลนะครับที่รถวิ่ง นะครับบรรยากาศบนเขาน้อย ตอนนี้ก็ครึ้มฝนแล้ว ด้านหลังก็เป็นร้านอาหารนะครับร้านอาหารริมเล นี่ ก็จะมีเรือประมงแล้วก็ ชายหาดนะครับ อยู่ตรงข้ามกับเก้าตังกวน ด้านนู้นก็คือเก้าตังกวนที่มีลิฟต์ขึ้นไปชมวิวด้านบนนะครับมีเจดีย์ด้านบน ผมว่าหลายคนคงมาเที่ยวกันแล้วนะที่นี้นะ แต่บนเก้าน้อยนี่ผมยังไม่เคยขึ้นมาที่นะ วันนี้ก็มีคนมาเที่ยวเยอะนะครับหลังจากที่เขา เปิดให้ขึ้นมาแล้วด้านบนนี้ ส่วนมากก็เป็นร้านอาหารซีฟู้ด บรรยากาศไม่ค่อยมีแสงครับเหมือนครึม นี่ครับเหมือนฝนครึมมาก แล้วก็เดี๋ยวผมจะลงไปต่างนี้นะผมจะไปที่ร้าน จำชื่อร้านไม่ได้ละจำ นิวราชคาเฟ่อะไรสักอย่าง ตอนนี้อะไรจุดชมวิวเขาน้อยก่อน ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว ก็มาแวะ ถ่ายรูปกันได้นะครับอยู่ตรงข้ามเขาตังกวน ตอนนี้ผมอยู่ในรถครับฝนตกอย่างหนักเลยนะครับ แล้วก็เสียหลักแล้ววันนี้ มาตรงวันที่ร้านก็ปิดนะครับร้าน นี่ว่า วาดคาเฟ่ครับหยุด1 วันวันนี้ เสียดายผมมา ตรงกับวันที่เขาหยุดไม่รู้เหมือนกันว่าเขาหยุดนะครับ นะครับมีป้ายติดอยู่ นี่ครับด้านในเนี่ยก็เป็นร้านที่ว่าเป็นร้านกาแฟร้านอาหารนะครับแล้วก็ชมวิวก้องเมืองสงขลาเฮเล สงขลานะครับวิวดีมาก ร้านเพิ่งเปิดมาไม่นานที่นะครับแต่วันนี้ก็หยุด1 วันผมก็เลยมา เสียดายครับไม่ได้เข้าไปด้านในนะครับแล้วก็ฝนตกอย่างหนักครับตอนนี้ผมอยู่บนเขาน้อย ก็จะมีรถ น่าจะเขาจะมานะครับแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าร้านปิดนะครับ ฝนตกหนักเลย นี่ฝนตกอย่างหนักเลย เสียดายร้านก็ปิดครับผมจึงมาใต้รูปแล้วก็ ใต้วิวของ ตัวเมืองสงขลาครับเห็นไปจนถึงเล บรรยากาศดีครับร้านที่นี้ผมเห็นมีคน รีวิวอยู่ในเฟซครับผมก็เลยมาเลยก็เลยไม่ได้เข้าเลยวันนี้ ร้านก็หยุดครับ ฝนก็ตกอย่างหนัก เอาเป็นปลื้อดีที่นี่ก็ต้องลงกลับครับ เดี๋ยวคิดว่าโลให้พ้นทรายนะคิดแล้วก็ ลงกลับไปด้านล่างเพราะว่าทางขึ้นก็ไม่ได้ชันมากนะ แต่ว่าเดี๋ยวรอให้พ้นทรายคิดก่อนครับ ผมกำลัง กลับลงมาจากเขาน้อยครับ นี่ก็เป็นทางที่ลงมานะครับแล้วก็ทางจะไม่ได้กว้างมาก ครับ ยาชานะครับเจ้านี้ก็ตัวมีลิงเยอะ เดี๋ยวเรา เที่ยวเร็วเกินไปเดี๋ยวไปชนลิง เสียดายครับร้านก็ปิดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝนตกหนัก นะครับตกหนักมากเลย ทั้งลมทั้งฝนครับ จึงพามาชมวิวของ สงขลาครับร้าน นิรวัฒน์ ทางเก็บไปอีก รถวิ่งสวนกันไม่ได้นะครับวันนี้ โอ้ย โอ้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 ย นี่ตัวอะไรอยู่นะครับนะ นั้น ตัวเงินตัวทองครับตัวเงินตัวทองกำลังก้ามทางอยู่ เห็นไหมเลยไม่เห็นครับพอดีฝนตกหนัก ตัวเงินตัวทองครับ เจ้าบ้านผมเรียกว่าเล่นครับถ้าว่าแต้วภาษากลางก็คือ ตัวเงินตัวทอง นี่ครับก็เป็นเส้นทางที่เก้ วนมาทางออกนะครับ ทางที่เราออกลงไป ใส่เข้าเมืองสงขลา พอฝนตกเลยนะ น้ำไหลลงมาจากข้างบน ครับฝนตกหนักเลย ครับน้ำไหลลงมาจากข้างบนเยอะ นะ ก็เดี๋ยวผมกล่าวว่า เอาเป็นปืนดี ก็ว่าไปหาที่จอดก่อนนะครับ รอให้พ้นทรายสักนิดแล้วก็ ไปต่อครับ ก็ผมเก้มาจนถึงตรงนี้ก็คือ จุด รับรถนะครับ หรือว่าจุดเช็คอินเนี่ยจะมีรูปปั้น วงเวียนตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นชายเลสงขลาครับในวันที่ฝนตกหนัก ครับนี่คือจุดเช็คอินครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเก้เรียบริมเล่ไปไหนๆก็ไหนๆแล้ว ร้านที่ผมจะไปก็ปิดนะครับก็เลยมา เก้เก็บบรรยากาศริมเลวันฝนตกตรงนี้ดีวะ แถวนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารเยอะครับร้านอาหารซีฟู้ด ตรงนี้จะถนนจะเริ่มประเกียรตินะฮะ ก็รถเยอะถ้าว่าฝนไม่ตกนี่คนมาเที่ยวกันมาก เนี่ยก็เป็นร้านอาหารนะครับ รถเยอะมาก ก็เป็นถนนเรียบริมเล่ไป บรรยากาศเดี๋ยวผมจอดให้เลยดักเดียว คนกับ คนก็ตกนักอย่างแรง นี่ เดี๋ยวก็เป็น เราเก้เหลียบเส้นนี้ไปจะไปออก ลาดกาวเซงครับ ลาดกาวเซงแล้วก็ เลี้ยวขวาไปถึงสามแยกเลี้ยวซ้ายไปหาดใหญ่ได้ครับ นี่ก็เป็นร้านอาหารครับ อาจจะมองไม่เห็นนะฝนตกผมนั่งอยู่ในรถ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเก้เหลียบเส้นนี้ไป ออกลาดกาวเซงครับ ชมบรรยากาศกันไปพลางในวันที่ฝนตก ตอนนี้เล่ไม่เห็นเล่แล้วครับ เห็นแต่เม็ดฝน โอ้มีรถเครื่อง ตกหนักหนักเลยนะ ตรงนี้เป็นห้างพญานาคครับ ห้างพญานาค หัวพญานาคจะโยเต เต้วอะไรเลย จำชื่อไม่ได้แล้ว ตรงนี้จะเป็นห้างหัวจะอยู่อีกที ซึ่งจวงตรงกลางจะอยู่แต้ว ซาบัว ตอนนี้ชายหาดก็ ยังปิดอยู่นะครับเพราะว่าเห็นมีการเอาเชือกมากั้นไว้นะครับ ยังปิด แม่คนลงไป เดินเล่นชายหาด ตรงนี้เป็นโรงแรมเดอะเฟส โรงแรมเดอะโย หน้าหาด แล้วก็โยติดกับโรงแรม สงขลาเมอร์เมดครับ ด้านตรงนี้จะเป็นมีลานกิจกรรมมีเวทีให้นั่งครับผมเคยมานั่งแล้ว นี่ก็เป็นจุดเตนั่งพักผ่อนริมเล นี่ครับลานวัฒนธรรม โอเคมาถึงด่านตรวจนะครับด่านตรวจฟังค่าข้าว ด้านขวามือก็เป็น กองทัพเรือนะครับกองทัพเรือสงขลา ตรงนี้ก็เป็นส่วนต้น เดี๋ยวผมเกตลงไปเนี่ย ไปออกลาดเกาเซ้งครับแล้วก็ผมก็คงเกกลับหาดใหญ่เพราะว่าวันนี้ก็คงไม่ได้ขึ้นไป บนเก้าตรงนู้นแล้วร้านเขาก็ปิดนะฝนก็ตก โอเครถกลับหาดใหญ่ นี่ครับ กองทัพเรือครับ มีคนมาเที่ยวนะครับแต่ว่ามีปัญหากับฝนตก ผมเห็นมีรถจอดอยู่ริมเลไล่กันนะ ตรงนี้เป็นชายหาดที่เขาเพิ่งต้มไม้ เอาทรายมาต้มเป็นชายหาดนะครับปกติชายหาดมัน โตกน้ำเลกัด ข้าวมาครับแล้วก็เขาเอา ทรายมาทำเป็นชายหาดไหมตรงนี้ ครับยาวเลย ด้านตรงนู้นนะครับ ฝนตกเลยเห็นเป็นเก้า เก้าเส้นหรือว่าเก้า ตรวจนายเร่งครับ มีวัดอยู่บนเก้าด้วยตรงนั้น นั่นแหละครับตรงนั้นเรามีวัด เห็นอยู่ บนเขาครับ แกถึงลาดกาวเส้นนะครับ พ้นเริ่มซาเม็ดแล้ว นี่ตรงนี้เป็นหมู่บ้าน ชาวประมง มีเรือประมงจอดเรียบริมฝั่งเยอะมาก จนเก้าเส้นครับจนเก้าเส้น ตรงนี้เป็นตลาดครับอาหารทะเลสดๆ ใครอยากได้อาหารทะเลก็มาซื้อแถวนี้ มีไล่ร้านให้เลือกนะครับ อาหารทะเลเปแล้วนี่ ไปตึงแยกไฟแดงด้านหน้านะครับก็ เลี้ยวซ้ายไปหาดใหญ่ ครับเลี้ยวขวาเข้าตัวเมืองสงขลา เดี๋ยวผม คงเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับผมกลับ หาดใหญ่เลย ก็มาสงขลา วันนี้อุปสรรคฝนตกครับ ฝนตกหนักแล้วก็ ร้านที่ผมจะไปก็ปิดตอนนี้ก็ขับรถกลับสงขลาครับคนก็กำลังตกหนักอยู่นะครับ ผมไม่ได้ ไปใต้ดูไปเลยตรงไหนเลยได้ขึ้นไป บนเขาหน่อยแป๊บเดียว ก็ต้องลงกลับมา ไม่หรือปล่อยมาแล้วนะครับคนลัง วันนี้ฝนตกหนักปัญหาฝนตก ตอนนี้ก็ขับรถกำลังกลับ หาดใหญ่ครับ น่าจะตกตลอดทางแล้ววันนี้ โอเคครับก็พบกันไหมกันคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เลยบรรยากาศ ที่ใต้มาเลยเกี่ยวทั้งหมดนะ เคยบอกกันไหมคลิปหน้าสวัสดีครับ ขับรถก่อนครับ ฝนตก